ครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับเราขออนุญาตบอกสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ โดยใช้กิจกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ และสร้างศักยภาพให้ดีและก็ International Trail at กระบี่กำหนดจัดขึ้นระหว่างท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วยกันครับ บัดนี้ครับได้ได้เวลาสมควรแล้ว
แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ International Trail Running at กระบี่ในวันนี้ เรียนว่าจังหวัดกระบี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่งามรายล้อมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนี้เรายังมีแหล่งท่องหรือชาวต่างชาติ ที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนเรา
ครับผม
ค่ะ แล้วโอกาสนี้ลำดับแรกนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติด้านหน้านะคะ กดไลค์ทุกท่านนะคะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ในวันนี้นะคะ ดังนั้นหากท่านใดนะคะ เกิดในส่วนของเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดหรอกเนาะ ก็เจ้าถิ่นแห่งนี้เลยนะคะเจ้าของสถานที่ก็คือโรงเรียนบ้านคลองม่วงนะคะ ทุกจักรพัฒน์นั่นเองนะคะ เอาล่ะตอนนี้หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วค่ะ เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ
นี่จากปัตตานีก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ที่เราทักทายเมื่อกี้ก่อนนะครับแล้วก็สามารถติดต่อรับ
ยินดีต้อนรับตรงนี้นะคะ
สารทวดนาคได้หรือว่าใครนะครับอยาก
โอ้
หกกิโลเมตร และอันดับที่ ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมจากปัตตานีหรือเปล่าใช่แน่นอนจากปัตตานี
ติด number หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด ไป
หกกิโลเมตร
โอกาสนี้บันทึกภาพรวมได้เลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบวินาทีนะคะ สุดยอด ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างเห็นไหมการจัดวางองค์ประกอบร่างกายนะคะ เก๋มากนะคะ
และแสดงความยินดีกับอันดับที่หนึ่งครับหนึ่งศูนย์สามหนึ่งคุณ เขียวดำนะครับขออภัยนะครับ
ชิดกันนิดนึงค่ะ ชิดๆกันนิดนึงได้เลยนะคะ ถ่ายภาพรวม
หนึ่งศูนย์เก้าแปดคุณสมภพนวลจันทร์สามชั่ว
ยินดีด้วยค่ะ
โมง